ครับผมสวัสดีครับพบกับชิดปากแปรนะครับผมตอนนี้นะครับผมมาหาสแต็กอีกแล้วนะครับผมที่ร้านสเปย์ใหญ่ๆบ่มีแต่เปย์ใหญ่ด้วยครับเปย์น้อยก็มีครับ
อันนั้นอันนั้นก็หากออกไปเมื่อกี้นี่ได้ละฮะ
ผู้ใดครับ
อันรถสูงๆที่เราอันซื้อรถแนวนี้
โอ้สั่งพง
เอออาหารก็ไปแล้วมากินน้ำเมน
อืม
อ๋อครับผม
อ้าวคือไวแท้
บอสั่งพงกินก่อนเข้าไปทงหน้าดิ
หึอ๋อเพิ่นกินก่อนมันไปตรงหน้า
นี่ครับผมร้านเปย์ใหญ่นะครับผมนะอ่ะนะตอนนี้ก็มานั่งกินก๋วยเตี๋ยวกับน้องก้าวนะครับน้องก้าวเป็นคนเลี้ยงนะครับผม
ครับผม ครับผม
<laughs> น้องก้าวเป็นคนเลี้ยงนะครับผมเราหา
อ๋อพอเรามาถึงเราเห็นป้าฮันนี่
อืมป้าฮันนี่ป้าฮันนี่ก็จะเลี้ยงนะครับผมโอ้ขอบคุณมากป้าป้าป้าฮันนี่นะครับผมนะครับผม
ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อ
นะคะ
<laughs> อ๋อน้องโอ้พี่บ้าก็มานะครับผม <laughs> สงสัยจะหิวจัดนะครับผมสั่งพิเศษนะครับผมอ่ะเออเก้าว่างได้ก่อนได้ยินข่าวว่าอัน
เนา หือ
อันแยกกันอยู่กับน้องปอนนะบ่ครับผม
อ๋อ
แยกกันอยู่จริงไหม
ครับผม
ปัน แยกกันอยู่จริงใช่ไหม
ครับผม
เขาอยู่ห้องน้ำพี่เก้าอยู่ห้อง
อ๋อ เปล่าตอนนี้ไอ้ไอ้ปอนอยู่สกล
อ่าสวัสดีนะคะ
เออ
อยู่กับนี่
ก้าวมันอยู่จำปาดง
อย่าร้องพี่อย่าร้องอย่าร้อง
<laughs> อย่าร้องสิ
ไม่ต้องร้องหรอกอืม
<laughs>
ไม่ต้องร้อง โอ
นะค้รับโอ้นะครับเอาเอาโอ้ปลอบใจด้วย
ต้องร้องไม่ต้องร้องผู้หญิงมีล้านในโลกนี้
ปลอบใจเออ
โอ้โฮ
เออแล้วโอ้โอ้พาไปในเด้อเออ
ครับผม
เดี๋ยวผมพาไปหมดแล้ว
โอ้พา โอ้พา
หม้องใด
วานอน
น้อย
ผมเห็นหมองแล้ว
เออ
บ่หม้องใด
เอานั่น นั่นฟังนะครับปอนพี่ไม่ได้ใส่ร้ายนะ
เดี๋ยว
<laughs>
เราเราต้องถามหลังไมค์กับพี่ชิด
อ๋อ ไอ้ที่เราเคยไปนำมาบ่
เออ
โอเคนะครับ
อืม
ฮะ
หม้อง
มัน
อ้ายเหรอ
ที่ไอ้ทิศพาไปอะ
ต้องมามาหงมาหาอะไร
โอ้คือวางสั่นละ
หึ
คือวางสั่น
ไปด้วยกันอยู่เลย
เดี๋ยวอ้ายบ่เคยมาจากเทื่อเด้โอ
อะไร
จำผิดคนแล้ว
ไม
<chuckles>
่
นะครับระหว่าง
บ้านบาวแดงนะบ่
ระหว่างระหว่างรอรอก๋วยเตี๋ยวนะครับเรามาสอบถามน้องน้องก้าวก่อนนะครับผมเอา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 นะครับผมเรื่องเดี๋ยวพี่สอบถามหน่อยครับผมสำหรับเรื่องราวที่มันผ่านมาก้าวรู้สึกยังไงบ้างครับผม
ครับผม เรื่องไหนครับผม
ก่อนเรื่องราวทุกเรื่องราวที่มันผ่านเข้ามานี่แหละในจำปาดงนี่แหละ
ก็ เราก็สบายดีครับผม
สบายดี
สิถามเรื่องราวจั่งใดอะ มัน มันมีหลายเรื่องราวอะ
<laughs> กำกวมตอบว่าถูกอะอ๋อเรื่องราวเมื่อวานเรื่องราวเมื่อวาน
ครับผม อ๋อก็
อืม
เมื่อวานผมออกจากบ้านเขียวประมาณแต่เช้าครับผมแต่เช้า
อืม
แล้วทีนี้เนี่ยผม ผมไปงานเนาะที่บึงกาฬ
อืม อืม
แล้วผมกลับมา อ้าว เสื้อผ้าหายหมดเลย
อืม
เพราะหนีหรือเปล่า
เออ
อืมก็ได้รับคำ
อืม
ไม่มีไม่มีไม่มีจดหมายน้อยเหรอ
ตอบ
ได้รับคำตอบ
ได้รับคำตอบว่า
เออแยกกันอยู่จริง
แยกกันอยู่
อ๋อครับผมเนาะ
อืม
ตอนนี้ก้าวแยก
เดี๋ยวผมหาคนมาอยู่ด้วย
ครับผม
คือ
แยกกันอยู่กี่วันถามก่อน
แยกกันอยู่ประมาณ สองสาม วันครับผม <laughs> พอดีปอนแยกกันอยู่ก็ปอนก็ไปหาเงินทางบ้าน เพราะว่าทางบ้านก็กำลังถอนมัน
เออ
อ๋อ
อ๋อ
อืม
โอ้สนุกเลยดิพี่
เออ
ครับผม
กำลังเอ่อถอนมันน่ะ
ม่วนเลยแหละ
ครับผม
โอ้ซ้ำเนี่ยมันก็เล่นเนาะโอ้เนาะโอ้ยคนกำลังโอ้ยกำลังด่ามาอยู่ไหม <laughs> สรุปแล้วใจหายแวบเลย
แวบเลย เอ้า กลับมาบ้าน เอ้า อะไรนะ
อ่า
เสื้อผ้าไม่มี
เออ
อืม
ครับผม
<laughs> ไอ้นี่ไอ้นี่ก็ชงจัง
แล้วก็ แล้วก็มีเงินวางไว้ให้
เท่าไหร่เออเท่าไหร่เท่าไหร่
<laughs> น่าจะสองพัน
โอ้สองพันเฮ้ย
พอดีเลยแรง
คืนนี้เรา โสดใช่ไหมโสดใช่ไหม
ครับผม
<laughs>
โสดไม่รู้จะโสดกี่วัน
เออ
อืม
นะโอโอ้ว่าไง
นี่ไม่
สองพันไปได้โอเดี๋ยวต้องถามก่อนไอโอมึงมีเท่าไหร่
โอ้ยผมมีเยอะ
เท่าไหร่
สองร้อย
<laughs> โอ้ยปานนั้นเลยอยากชวนกันเจ้าไป
ไม่เก็บเก็บที่สองพันเราเก็บไว้เฉยๆไม่ได้ใช้
อืม
อืม
อ้าวไอ้ที่ไว้วางไว้ให้นะก็คือไว้ให้เก็บ
ครับผมเก็บ
เอาให้เก็บไว้
ไม่ไม่ไม่ให้ใช้
ครับผม
โอ้แต่รีโตนเลยเนาะไอ้
โอ้ ตะลิโตน
โอ้ยหามึงไปเราก็ยัง
คือ ผมไปไปไกลเนาะแล้วกลัวว่ารถจะมีปัญหาจะเอาเงินตัวนี้มาซ่อมแบบเนี้ย
อืม
อ๋อ
แต่รถมันไม่มีปัญหาก็เลยไม่ได้ใช้มัน
อืม
อ๋อ
อ่าวันวันนี้ก็จะไม่จ่าย
ครับ
ฮะเราเราค่าก๋วยเตี๋ยวล่ะ
เอ้า ก็วันนี้ค่ะคนเดียวจะชิวันไหน
ไม่มัน
เออมา
มันคนละส่วน
อ๋อคนละส่วนโอ
บ่โอ้คนละส่วนโอ้ตกใจหมด
้ยตกใจหมด <laughs> นึกว่าจะได้เดินออกจากร้านหรือไม่ก็ล้างชาม
ครับผม
เอาต่อไปบอกถึงเรื่องเล่าหมู่บ้านนี่ไหมเว้ย
อ๋อ พี่ก้าวโสดแล้วอืม
อ่ะฮะ
โอเค
เอา
อ๋อ
รอรอแล้วใช่ไหม
รอรอแล้ว
โอเคเดี๋ยวตอนเย็นตอนเย็นตอนเย็นค่อยว่ากันครับ
อ๋อ
ครับครับสวัสดีครับ
อ๋อโทรปุ๊บเลย
โทรปุ๊บเลย
ชื่อน้องอะไรนะ
อ๋อ
น้องมุ้งมิ้ง
น้องมึง
โอ้โห
<laughs>
ครับ
นี่ครับผมเป็นการเปิด
ถาถามมาได้ครับผม
เปิดเป็นการเปิดใจน้องก้าวนะครับกับเหตุการณ์เมื่อวานนะครับผมเนาะเราก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับผมเช้ามามี
ครับผม ครับ
เอฟ ซี มาถามนะครับผมว่าอ้าวน้องปอนหายไปไหนก็เลยต้องมาถามน้องก้าวนี่แหละครับผม
อืม
เราก็อยากให้น้องก้าวเล่าเรื่องราวเล่าความรู้สึกว่าเมื่อคืนทำอะไรครับผมอ่ะ
เมื่อคืนนอนครับผม
เมื่อคืนเมื่อคืนแม่นางทั้งห้าหรือเปล่า
หึหนังจีนบ่
ใช่ชอบพี่ชอบดูเปล่า
ชอบชอบเปล่า
ชอบ
อืม
เมื่อเมื่อเมื่อคืนแม่นางปอนไม่อยู่แม่นางทั้งห้าหรือเปล่า
ชอบไหม
อยู่คนเดียวในห้อง
อุ้ม น้องอุ้มอ่ะจำน้องอุ้มไม่ได้เหรอ
อ๋ออยู่คนเดียว น้อยผมจำได้แต่น้องเพลง
แสดงว่ายังไม่เก็ตยังไม่เก็ต
เฮ้ยใครวะ เฮ้ยเฮ้ยใครวะใครวะ
เฮ้ยหลุดมาแล้วน้องเพลงอ่ะ
เออนะ
อ้าวค่อยๆออกมาเรื่อยๆแล้วครับ
ว่าไงโอ้ว่าไง ว่าไง อ่าฮะว่าไง
ผมอันนี้ผมไม่รู้
ติดต่อติดต่อติดต่อเรียบร้อยยัง
เรียบร้อย
คืนนี้มีเท่าไหร่
น้องอะไรนะ
อันนี้น้อง
น้อง
น้องน้องอุ้ม
อ้าวน้องมุ้งมิ้งไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
เออมึงนี่หลายเยอะหลายคนจริง
สองคน เขามีสองคน
โอ้
อ๋ ม
โอ้ย
จนได้
โทรศัพท์เจ้าของอยู่พี่เนาะนึกว่าเอาไว้ทางรถ
อืม
เคลียร์ไปเคลียร์มาอยู่
<laughs> สรุปแล้วสรุปแล้วไม่ทันแล้วล่ะ
เราอยู่ร้านเปใหญ่ครับผม
อ๋อร้านส้มตำเปใหญ่ นะครับผมก็นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวชีวิตอันรันทดของน้องก้าวนะครับผมเนาะ
ส้มตำเปใหญ่ นะ
ก็น้องก้าวได้ยอมรับออกมาแล้วนะครับว่าแยกกันอยู่กับน้องปอนจริงๆครับผมเนาะก็
ครับ อืม
<laughs> เป็นกำลังใจให้ครับผมสำหรับคืนนี้นะครับสำหรับ
ครับผม
สองพัน นี่ใช้ให้มันหมดนะคืนนี้
<laughs>
<laughs> คืนนี้คืนนี้คืนนี้เออแล้วแล้วแล้วสำหรับเมื่อคืนนอนคนเดียวแล้วคืนนี้จะนอนคนเดียวเปล่าเปลี่ยวหัวใจได้ไงก้าว
เอา
เอาลงอีกแน่มันบังนะ <laughs>
มันอารมณ์บ่ได้ไหม
โอ้ย
ก็ นอน ก็จะเปิดประตูนอนจะได้นอนกันหลายๆคน
ไหน
อืมเพอข้างนอกก็จะมีกัปตันกับไอซิด
เออ
<laughs> ถ้าปิดเนี่ยมันจะอยู่คนเดียวผมต้องเปิดออก
อ๋อเมื่อคืนนี้เขานั่งกันอยู่สามหนุ่มแล้วเราไปอยู่ไหนมา
ผมหลับ
หลับ <laughs> เขาบอกกันแซวๆขึ้นขึ้นไลฟ์ทีเดียวสามช่องมันหลับ
<laughs> หลับตั้งแต่หัววัน ครับผม
<laughs>
งูเลยตื่นงูเงียออกไปเห็นนั่งหันหน้าให้กันอยู่ <laughs> ก็ดึกอยู่ ไม่สามทุ่มครับ
แล้วคืนนี้เราจะทำยังไงคืนนี้ ฮะ
ก็นอนเหมือนเดิมครับ
สารภาพมา เมื่อกี้เมื่อกี้โอ้ติดต่อเรียบร้อยแล้วโอ้ว่าไงโอ้
หลับเหมือนเดิม
อ๋อ ติด
ฮัลโหล
อ่า
โอเคพี่พี่ก้าวตกลงแล้วครับ ครับ
ราคาราคาราคา
ยี่สิบ
ยี่สิบ
อ๋อสามถุงยี่สิบถั่วโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปรับครับผม
ยี่สิบบาท
อ๋อ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยนะ
โอเคครับ
อ่าโอเคครับผมสำหรับน้องโอ้ก็ติดต่อเรียบร้อยร้านถั่วนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วนะ
โอ้ ติดต่อร้านถั่วไว้แล้วครับผม
อันนี้นะคะก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว
ครับผม โอ้อันนี้พิเศษครับ
พิเศษ
เพราะว่าบักลาหิวเพราะว่าเนาะ
เออบักลาหิว
ว้าดู
เอา
โอ้คุณแม่ไหมให้บักลายนะ
ให้บักลาก่อนบักลาหิว
ไปกินเบิร์ด
บักลาหิว
ใหญ่กว่าหัวนะครับผม
โอเคครับผม โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับผม
โอ้โห